ยางจักรยานที่เร็วที่สุด นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Veloflex Corsa ที่บอกว่าเป็นยางจักรยานที่เร็วที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเอามาจากทางเว็บไซต์ของ grand fondo cycling dot com เขาก็ได้จัดอันดับยางจักรยานนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเร็วที่สุดในโลกนะครับ หก อันดับด้วยกัน ซึ่งเจ้า Veloflex Corsa ตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปลงลึกในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ เรามาดูที่มากันก่อนดีกว่า ยี่ห้อนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับในบ้านเราแต่จริงๆแล้วเป็นยี่ห้อที่มีมานานมากเลย Veloflex นะครับก็มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เลยนะครับที่อิตาลีซึ่งก็เป็นยางที่ทำด้วยมือจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่าทุกเส้นเลยนะครับก็เป็นยางจักรยานที่ทำด้วยมือทั้งหมด handmade ทั้งหมดที่เบอร์กาโมอิตาลีนะซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ครอบครัวก็ได้นะครับสองของสองครอบครัวก็มีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นไป แต่ว่าเขาบอกว่าสุดท้ายนะครับการที่ผลิตขึ้นมานะครับลงรายละเอียดนะครับมีการเย็บมีการ glue นะครับก็ทำด้วยมือเป็นอะไรที่ละเอียดที่สุดแล้วนะครับเขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ handmade in Italy ทุกเส้น พูดแบบนี้แล้วคงจะแบบ โอ้โห แพงน่าดูใช่ไหมแต่จริงๆ ไม่นะ ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าใครได้ติดตามเรื่องการแข่งขัน World Tour นะหรือพวกการแข่งขันพวก Tour de France ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คงจะเคยเห็นยี่ห้อนี้บ้างนะครับ Veloflex เพราะว่าตอนช่วงที่ Sir Bradley Wiggins ยังอยู่กับทีม Sky นะครับเขาก็ใช้เนี่ยแหละครับ Veloflex ซึ่งที่ผมว่าพิเศษนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทีม Sky เนี่ยเขาซื้อนะครับเขาซื้อ Veloflex เพื่อมาใช้ปกติแล้วทีมจักรยานจะมีสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ เป็นยางยี่ห้อต่างๆ แต่ว่าเขาควักตังค์เพื่อซื้อยางแบรนด์นี้นะครับมาใช้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรพิเศษถูกไหมแล้วก็ปัจจุบันนะครับเป็นพวกสนามคลาสสิกอย่าง Flanders Roubaix สนามที่มันค่อนข้างจะกระดุกกุกกิ๊กนะครับหลายทีมจักรยานเขาก็เลือกที่จะใช้พวก แบรนด์จักรยานที่เป็น handmade แบบนี้ เพราะว่าเขาสามารถจะสั่ง custom ได้นะครับ แล้วก็บางทีต้องมาเอาไฮไลท์มาลบยี่ห้อทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวสปอนเซอร์มีปัญหากัน แต่ก็เป็นหนึ่งข้อดีนะครับ เพราะว่ายางพวกนี้นี่ค่อนข้างจะละเอียดโดยเฉพาะใครที่ใช้ยางประเภท tubular นะครับ หรือว่าบ้านเราเรียกยาง half นะครับ ก็อันนี้ยิ่งเป็นจุดเด่นของยี่ห้อนี้เลยครับ เรามาดู ห้า ไฮไลท์ที่ทำให้ยาง Veloflex พิเศษกันดีกว่า ข้อแรกนะครับก็คือ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ในรุ่นใหม่เนี่ย สามร้อยห้าสิบ ที พี ไอ เลยนะครับ ที พี ไอ คือ Tread per inch นะครับ คิดสภาพว่ายางจักรยานของเราเหมือนเส้นใยผ้า การที่เราจะบอกว่าทำให้มันมีความละเอียดนะครับ ข้างในมันก็จะมีเหมือนมีการถักทอเส้นใยนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็ สามร้อยห้าสิบ ที พี ไอ นะครับก็คือจำนวนของเส้นใยในหนึ่งตารางนิ้วที่ผสมอยู่ ถ้าจำนวน ที พี ไอ ยิ่งเยอะก็ทำให้ยางชุดนั้นนะครับยิ่งมีความนุ่มนวลเพราะว่ายางจักรยานนะครับมันไม่ได้แบบว่ารับการแรงกระแทกแบบใหญ่ๆหนักๆตุ้มตุ้มอย่างเดียวนะครับมันจะมีเรียกได้ว่า micro vibration ก็คือมีการสั่นสะเทือนเล็กๆน้อยๆตามผิวถนนที่เราโดนนะครับยิ่งถ้าเกิดว่ามี ที พี ไอ มากเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ช่วยรับแรงกระแทกและรับน้ำหนักต่างๆของพื้นถนนได้ยิ่งดี สองนะครับก็คือ เอส พี เอส System เอส พี เอส System นะครับเขาเรียกว่า Puncture Protection Belt ก็คือข้างๆเนี่ยครับเขาเหมือนมีเข็มขัดเขาใช้คำว่า belt นะครับ หุ้มอีกทีหนึ่งต้องบอกว่าล้อจักรยานคาร์บอนบางยี่ห้อนะครับอาจจะยังไม่ได้เทคโนโลยีอาจจะยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นขอบของคาร์บอนตรงนี้นะครับที่มันโดนกับขอบของตัวยางเนี่ยบางแบรนด์บางยี่ห้อนะครับค่อนข้างจะมีสันที่อาจจะเป็นเหลี่ยมนิดนึงเลยทำให้เวลาลงเขาหนักๆนะครับหรือว่าเข้าโค้งแรงๆสันตัวนี้นะครับยิ่งเกิดความร้อนแล้วก็ยิ่งเข้าไปจิกเข้าไปกระแทกกับตัวยางทำให้ นานๆไปนะครับหรือว่าใช้ลงเขาหนักๆแรงๆมีการบิดนะครับทำให้ยางมันออกปลิ้นหรือว่าที่เราเรียกกันว่ายางระเบิดได้แต่ว่า เอส พี เอส เนี่ยครับก็คือเขามีเข็มขัดเล็กๆนะครับหรือว่าเส้นใยเล็กๆนะครับที่อยู่รอบๆทำให้แข็งแรงทนทานมากขึ้นมีพวกเส้นใยคาร์บอนข้างในเนี่ยผสมซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อเขาก็เรียกแตกต่างกันแต่ว่าสำหรับยี่ห้อเนี่ยเขาเรียก เอส พี เอส ข้อที่สามนะครับที่ทำให้เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของ Veloflex นะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมเท่านั้นเองนะครับบวกลบอยู่ที่ว่าไซส์ของยางเท่าไหร่แล้วก็มี เป็นยางเกรดไหนนะครับแต่ว่าสองร้อยห้าสิบนี่ถือว่าเบามากเลยนะสำหรับยางจักรยานเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าการที่จะอัปเกรดจักรยานอัปเกรดรถนะครับหลายคนไปมองเรื่องเกี่ยวกับ ล้อคาร์บอนอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ล้อคาร์บอนซื้อล้อคาร์บอนมา สามหมื่น กว่าบาท ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วไปใช้ยางจักรยานที่แบบห้าร้อยกว่าบาทเองครับคือผมว่าการที่เราใช้ยางดีๆเนี่ยรู้สึกเยอะกว่าที่จะใช้ ล้อดีๆด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าถามผมว่าเรื่องของอัปเกรดอะไรดีเนี่ยผมก็จะเลือกยางจักรยานนะครับเพราะว่ามันรู้สึกอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องของน้ำหนักที่เป็น rotational weight rotational mass นะครับเพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักที่ยิ่งหายไปขอบเนี่ยยิ่งดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทฤษฎีของแต่ละคนข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องของ rolling resistance rolling resistance คืออะไรครับอธิบายไงดี คือแรงต้านที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นถนนกับตัวยางนะครับนั่นคือ rolling resistance ถ้าตัวเลขยิ่งต่ำนะครับก็ทำให้เราเนี่ยไปได้ไกลขึ้นหรือว่าพูดง่ายคือไปเร็วขึ้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็เป็นที่มาของที่บอกว่าหกยางจักรยานที่เร็วที่สุดเลยอันนี้เราต้องหยิบโพยแล้วนะครับก็คือเรื่องของผลวิจัยนะก็มาจากทาง bicycle rolling resistance dot com นะครับซึ่งเขาก็จะเป็น เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ทดสอบยางจักรยานเกือบทุกรุ่นนะครับครับปกติแล้ว report หรือว่าผลวิจัยต่างๆ ก็จะมาจากแบรนด์ของตัวเอง ทดสอบกันเองแล้วก็เอออกันเอง แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นศูนย์ทดสอบกลางนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ rolling resistance รวมถึงนะครับในเว็บไซต์ grandfondo cycling dot com เขาก็มีการจัดอันดับ หก ยางจักรยานนะครับที่เร็วที่สุดเลย เรามาดูชื่อของ หก ยางจักรยานตัวนี้กันดีกว่า ตัวแรกนะครับ Vittoria Corsa G หรือว่า Graphene นะตัวที่สองนะครับก็คือตัวนี้แหละครับ Veloflex Master ยี่สิบห้า นะครับ อันที่สาม Continental จี พี ห้าร้อย อันที่สี่นะครับ Pirelli พี ศูนย์ แล้วก็อันที่ห้านะครับ Schwalbe Pro วัน บ้านเราเรียก Schwalbe นะครับ Pro วัน Evo แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Specialized Turbo Cotton นะครับ ซึ่งยางจักรยานทั้ง หก ตัวในที่พูดถึงนะครับ เคยลองหมดแล้วยกเว้น Pirelli พี ศูนย์ เนี่ยผมยังไม่เคยลองนะครับ แต่ตัวอื่นเคยลองหมดแล้ว อย่างที่บอกนะครับว่า หก ยางนี้นะครับก็เป็นยางที่เรียกได้ว่าทดสอบมาแล้วเป็นตัวท็อป หก ตัว หก แบรนด์ ถ้าพูดถึงเรื่องของความเร็วนะครับ หก แบรนด์นี้ก็คือเร็วที่สุดแล้วนะครับในบรรดา road bike ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูทางเว็บไซต์ของ Bicycle Rolling Resistance นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ หก แบรนด์นี้ค่อนข้างที่จะได้คะแนนใกล้เคียงกันมากเลยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ rolling resistance ก็อาจจะมี Specialized Cotton ที่ได้คะแนนสูงกว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่ว่านะครับ Specialized Turbo Cotton เนี่ยมันมันไซส์ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็คือปกติแล้วยางจักรยานก็จะเป็นเลขคี่ใช่ไหมครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็กระโดดไปปุ๊บ ยี่สิบแปด เลยใช่ไหมฮะ แต่ว่า Specialized นะครับของเขาจะเป็นเลขคู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก เพราะฉะนั้นเวลาวัดออกมาแล้วเนี่ยก็มีผลแตกต่างกันนิดหน่อยค่อนข้างคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันหมด อย่างของ Continental จี พี นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม Veloflex สิบสาม Specialized ก็ สิบสอง จุดกว่ากว่าๆนะครับ ก็อย่างที่บอกค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเร็วพอๆกันนะแล้วก็ไฮไลท์ตัวต่อไปนะครับก็คือข้อที่ ห้าไหมห้ารู้สึกจะห้าแล้วนะ ข้อที่ห้านะครับก็คือเรื่อง gum wall หรือว่าสีที่เป็นสีแทนนะครับ สีขอบน้ำตาล ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ขอบดำ Veloflex เขาจะมีขอบน้ำตาลกับขอบดำนะครับ ก็คือ ต้องบอกว่าหลายแบรนด์เนี่ยที่ทำเฉพาะยางดำอย่างเดียว แต่ว่าทาง Veloflex เขาทำยางขอบน้ำตาลด้วย แล้วผมก็คิดว่าเป็นขอบน้ำตาลที่สวยมากเลยนะ แต่ว่าพอดีอันนี้ไม่ได้ใส่มา ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ ถ้าใครกำลังหายางที่เป็นซีรีส์ท็อปๆแล้วก็เป็น gum wall หรือว่าเป็นขอบน้ำตาลนะครับ แล้วก็แถมอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับไฮไลท์หรือว่าข้อดีของ Veloflex อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมรีวิวผมพยายามจะใช้ตัวเลขที่มันสามารถที่จะวัดผลได้นะ แต่ข้อนี้ก็เอาถือว่าเป็นแถมแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของปั่นในสภาพอากาศหรือว่าสภาพถนนที่เปียกนะครับ คือ ช่วงนี้ไปสุวรรณภูมิทีไรฝนตกทุกทีเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ดีในเรื่องเกี่ยวกับตอนที่ถนนเปียกด้วยซ้ำนะครับ นอกจากถนนแห้งใช้ดีแล้วเปียกเนี่ยผมรู้สึกค่อนข้างที่จะมั่นใจนะสำหรับยางเส้นนี้ เรากระโดดเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Veloflex ดีกว่านะครับอ๋อแล้วทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีวิธีการคำนวณลมยางให้กับเราด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเข้าไปที่เว็บของ Veloflex นะครับ เราก็สามารถที่จะไปคำนวณลมยางที่เราใช้ได้ด้วย อย่างของผมเนี่ยคำนวณออกมาแล้ว อ่า นี่ไง ยางที่ใช้นะครับเป็น ยี่สิบห้า น้ำหนักตัวประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า บวกลบคูณหารมาแล้วปุ๊บ ก็จะใช้ลมยางที่ หกจุดสอง แล้วก็ หกจุดเจ็ด บาร์นะครับ หกจุดสอง กับ หกจุดเจ็ด บาร์นี้ก็อยู่ที่ใช่เลยก็ใกล้เคียงกับที่ผมใช้ทุกวันนี้ ก็คือด้านหน้า เก้าสิบ นะครับ ด้านหลัง เก้าสิบเจ็ด ใกล้เคียงกับที่ใช้ปัจจุบันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับที่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยางทุกตัวเป็นยาง handmade หมดเลย Veloflex ตอนนี้นะครับเขาก็มีการ rebranding เปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ ก็ดูซิ่งซิ่งดูวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณภาพก็ยังเหมือนเดิมนะครับ บางทีเราดูแล้วอาจจะงงนะครับว่าทำไมว่าชื่อรุ่นชื่ออะไรมันไม่ตรงกับเพราะว่าเขาเพิ่งจะ rebranding แบรนด์ตัวเองใหม่เปลี่ยนโลโก้ใหม่ รวมถึงลายซีรีส์ของยางต่างๆนะครับเขาก็เปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกันหลักๆแล้วนะครับ Veloflex จะมียางอยู่ สาม แบบด้วย ตัวแรกนะครับก็คือ Tubular นะครับหรือว่าที่บ้านเราเรียกยาง Half เราไปดูที่ Tubular นะครับ Half ของเขานะครับก็จะแบ่งออกเป็น สาม ตัว ตัวแรกนะครับก็คือตัว Pro Tour ตัวที่ สอง Pro Tour Race ก็จะมีความเบาขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวที่บอกว่า ที พี ไอ เนี่ยก็จะละเอียดขึ้นมาจาก สามร้อยยี่สิบ ก็จะกลายเป็น สามร้อยห้าสิบ นะครับ โอ้โห ถ้าใครพอสังเกตนะครับ สามร้อยห้าสิบนี่มันเวอร์วังอลังการมากเลย มันแบบเป็นตัวเลขที่ละเอียดมากเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Record นะครับ Record นี่ก็จะเป็นยางสำหรับ ที ที ถ้าเกิดว่าเราไปดูใน rolling resistance นะครับ ยางที่เป็นประเภท ที ที เนี่ยมี rolling resistance หรือว่าค่าของแรงต้านเนี่ยน้อยกว่ายางรถ road bike นะครับ ครึ่งๆเลยนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันนะ โอเคมันทางตรงเนี่ยเร็วกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอทางเปียกหรือว่าทางโค้งนะครับ มันก็สู้รถ road bike ไม่ได้ แล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ puncture resistance เรื่องเกี่ยวกับการการถูกพวกของต่างๆ ทิ่มแทงตำแตกนะครับ มันก็สู้พวกยางที่เป็น road bike ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าใช้ให้ตรงประเภทของการขับขี่แล้วกันนะครับ ใครที่เคยไปงานแข่งต่างๆ ก็คงจะรู้ดีเลยนะครับว่าเราขี่กันแบบว่าชิดใกล้แนบมากเลยเข้าโค้งแบนไปนี่โอ้โหตัวติดกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ยาง road เนี่ยดีกว่าครับ เอาละครับผมไปแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันมี สาม ซีรีส์ แต่ละซีรีส์นะครับก็ต่างกันที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ ที พี ไอ แล้วก็น้ำหนักนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็ ที พี ไอ น้อยกว่าหน่อยนึง แต่ก็เยอะมากแล้วนะ สามร้อยยี่สิบ ส่วนตัวถัดไปนะครับ ตัวที่เป็น Race ที พี ไอ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ น้ำหนักก็จะลงมาอีก ส่วนตัว ที ที ก็จะยิ่ง เบาลงมาอีกนะครับ แต่ว่าของ Veloflex นะครับ ที ที ก็จะมีแค่ถึงแค่ ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับ ไม่มี ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด นอกจากยาง half แล้วนะครับเขาก็จะมียางงัดปกติเขาใช้คำว่า open tubular open ที่แปลว่าเปิดนะครับ คือมันไม่ได้เป็นกลม แต่ว่ามันเปิดปลายก็คือ open tubular ก็เหมือนกันครับ ก็จะมี สาม ซีรีส์นะครับ เข้าใจง่ายๆ เป็น Corsa Evo นะครับ เป็น Corsa Race แล้วก็เป็น Record ก็คือ ที ที เหมือนกันเลย ตัวเลขก็อย่างที่บอกนะครับว่า Corsa Evo สามร้อยยี่สิบ ที พี ไอ อ่า Corsa Race สามร้อยห้าสิบ ที พี ไอ แล้วก็ตัว ที ที หรือว่าตัว Record ของเขานะครับ ก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ที พี ไอ แต่ว่าน้ำหนักลงมาอีกแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม โอ้โห เบาวิวเลยนะครับ ยาง ที ที เนี่ย และสุดท้ายก็คือประเภท Corsa ที แอล อาร์ หรือว่า Tubeless Ready นะครับ อันนี้ก็เป็นยาง Tubeless เขาก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เช่นกันก็เป็น สาม รุ่น สาม ซีรีส์นี่แหละครับ เวลาที่เราจะเลือกยางเราก็ควรที่จะดูรายละเอียดนะครับ ว่าเราเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ แล้วก็แน่นอนทุกอย่างมันจะมีข้อดีแล้วก็จะมีข้อเสียนะครับ ยางที่เป็นยาง High Performance แบบนี้นะครับ เร็วจริง แต่ว่าก็จะมีข้อเสียบางอย่าง อย่างเช่นเรื่องของการถูกตำถูกแทงต่างๆนะครับ ก็จะสู้ยางแบบหนาๆหนักๆไม่ได้ แล้วก็นะครับเรื่องของอายุยางนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหมดเร็วกว่าพวกยางที่เป็นยางซีรีส์ธรรมดาหรือว่ายางซอฟสินค้าสิ้นเปลืองที่มันต้องเปลี่ยนอยู่เป็นประจำ ผมก็พยายามที่จะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนยี่ห้อไปใช้สลับไปไปมาๆอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็อยากลอง ก็หลังจากที่ได้ลองแล้วนะครับ ก็จะเอาข้อมูลพวกนี้นะครับมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับพิเศษอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้รีวิวสินค้าตัวไหนก็ตาม ก็จะพยายามหาดีลพิเศษมาให้เพื่อนๆชาว Bicycle Diary ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เจ้าตัว Veloflex นี่นะครับ ตอนนี้ทาง TAB Group เขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับชาว Bicycle Diary นะครับ ติดต่อไปที่ TAB Group ได้เลยนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากทาง Bicycle Diary เดี๋ยวเขาลองดูเรื่องเกี่ยวกับสิทธิพิเศษให้ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจตอนนี้นี่มีแคมเปญที่เป็นแคมเปญทดลองใช้ฟรีด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพก็ง่ายๆครับ ก็แวะไปแล้วก็ไปเปลี่ยนยางมาแล้วก็ไปใช้เลยครับ อาจจะมีการวางมัดจำนิดๆหน่อยๆ ถ้าเกิด happy ชอบนะครับ ก็ค่อยเอาตัว tester กลับมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาไปใช้จริงครับเออ ก็ดีนะ สามารถที่จะทดลองใช้ได้ก่อน ลองโทรไปสอบถามหรือว่าไลน์ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าก็เป็นหนึ่งยางที่อย่างที่บอกว่าเป็นยางที่เร็วที่สุด แล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับ กับตัวนี้ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับพวก Vittoria Corsa พวก Continental นะครับ ราคาก็อยู่พอๆกันประมาณ พันเจ็ดร้อย บวกลบครับ แต่สำหรับผมนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่า handmade หรือว่า limited edition หรือว่า custom นะครับ โอ้โห แพ้จริงๆคำพวกนี้ละลายนะครับ เอาตังค์ไปเลยดีกว่า นั่นแหละครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าเกิดว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับ มีดีลอะไรที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะมาฝากเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ไปก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ เจอกันครับ สวัสดีครับ